ได้ได้ลำเพื่อนเด้ออาจารย์
โอ้โหพี่
อ๋อ
ได้ลำเพื่อน
สังทอง ได้ละเพื่อน
ครับ
โอ้โห
แม่งจ้าเฮ้ย
เอา
อาจารย์เมื่อกี้
ครับผม
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ว่าอย่าเห็นมานั่งเห็นยังกันอยู่นี่
มากำลังซ้อมรำครับ
สอบล้ำ เวลามาสอบล้ำกันเลย
โอ้ ซ่อมซ่อมรับให้ไผ
ผมผมครับ
ฮะ
ครับเป็นท่องครับ
โอ้ย
ปิ่นทอง
ครับ
อย่าว่าโถเว้ยเนาะ
เอา เขาทุกมือนี่เขาบอกหน้าตาเขาเสียงครับเสียง
โอ
เสียง้ดีนะครับนี่
ย
แม่นครับ
เคยฟังป่ะครับ
ฮะ
ลองลองฟังจักหน่อยบ่ครับ
เจ้าภาพสิจ้างบ่ล่ะ
เอา
ฮะ
แต่มวนเพิ่นก็จ้างคือเก่าแหละ
โอ้โห
ลองฟังจังหน่อยป่ะครับ
เอา เอาเมื่อกี้เป่าแค้นใส่บ่
เดี๋ยวผมสิลองเป่าใส่เพิ่นสิถือขี้เพิ่นบ่ซั่นนี่
เอาลองเบิ่งดูเอา โอ้ <coughs> วัน
แล้วผู้ข้า คือพ่อเอกก็เป็นทอง สิมาลองลำในคืนนี้ เสียงบ่ดีอย่าเฝ้าตีอย่าเฝ้าว่าเพราะว่าอีพ่อผู้ใหญ่บ้านมาในใช้เพิ่นเขียนก่อนลำให้ในคืนนี้เพิ่นเขียนก่อนลำให้ ในคืนนี้
โอ้ยจ้ะ
อะ
แม่จ้ะ
เอา ว่าทางนี้ว่าลำบ่นะบ่ก็บ่
โอ้ยเนาะ
ลำ
เออ
ล่ำได้ขนาดล่ำได้
ใช่ล่ะ
ศิลปินใช่ล่ะ
มาไปล่ะ จ้านั่งนี่ละเดี๋ยวให้อาจารย์แม็กกี้นั่งหัน นี่มาแล้วศิลปินข่อย
โอ
นี้่ นั่นเด้ <laughs> มาแล้วนี่เด้โอ้มื้อนี้ผมยาวเสียเขา
ครับ
ใส่แว่นตาปัด
ปุยลุยอ่า
โอ้ยครูอาจารย์จ้าง
ว่าแม่นอัน ว่าแม่นอันอันน่ะคุณครู
คุณครูอัตราจ้าง
คุณครูตาจังเออ เอ้าคือเข้ากันเนี่ยบัดเฮ้
เข้ากันดีขนาดนั้น
เข้ากันว่าจัน
ป้าดแก่งบุญ
เอ้พระเอก
ครับ
เอาพระปิ่นทองไหม
ว่าผู้อยู่กลางว่าผู้อยู่กลางครับแล้วแม่ผู้อยู่ข้างยังครับผู้อยู่กลางอีกไหม
ปินทอง
เออ
ปลาปิ้นจิ้มจุ่ม
ป้าด
โอ
พระปิ่นทอง
้ เอาวันผู้ใด
นี่รับหมอลำจิ้มจุ่มมันถึง
มาแล้ว
คณะไม่ดินี่
อืม
จิ้มจุ่มลุงละเพิ่น
จิ้มจุ่ม
โอ้
เอาอาจารย์เมื่อกี้
ครับผม
เออมาแล้วเด้อบัดนี้ศิลปินข่อย
อ่าครับ
นี่จำชื่อเสียงเรียงนามได้บ่ล่ะนี่เอาผู้ใดก่อนนี่
อันนี้ยังก็น้องมิ้วบ่เนี่ย
โอ้น้องมิวติพะนะ
ผู้ร้องเพลงกันนั่นน่ะ
เอาคือคือฮู้ เรือเห็นอยู่บ่
บ่น่าคิดว่าได้ยินเสียงเพิ่นว่า
เพิ่นจำจำจำกินได้
คิดว่า
ได้ยินเสียงเพิ่นได้ว่าคั่นอยู่
โอ้ก็เลยจำได้ว่าเป็นน้องมิว
ครับ
เอาเมื่อนี้พอดีละจังไดก็ได้มาเป่าแคนแล้ว
ครับ
ครับ
ว่าสิให้อาจารย์แม็กกี้นี่ เป่าแคน
เออ
ให้น้องมิวณัฐพรนี่
ครับ
เพชรลำเพลินนี่เป็นผู้ล่ำ
ลำ
ล่ำใส่แคน
ลำเพิ่นบ่
อ่า
เป็นลำให้ได้บ่ค่ะมักอ้ายหลายอีหลี
อ๋ออ๋อ
เป็นช่วงอ่าฮอดฮอด
อ๋ออ๋อ
เอาช่วงไหน
หวังเป็นคู่จนว่าฮอด
เอาตะเกินนี่บ่เอาตะเกินก็ได้มั้ง
เกินสุดเกินโศก
เอาเกินนี่เอาเอาเอาแค่
เออ
โอ๊ยหนู
เกินนี่
ฮะ
หนูย้านเอื้อนบ่ถูกค่ะเอาเป็นช่วงหวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่ ลำเซแค่ว่าเป็น
อ่าอันนี้เทสเดี๋ยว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 เอาพอดีใช่ละเอาเอาแม็กกี้
ครับ
เออนี่ลูกสาวมาแล้ว
นี่นี่นี่กรรมการ
ครับ
หึ
สวัสดีครับ
ผู้ทรงคุณวุฒินะครับเนี่ย
<laughs> ผู้ผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับเป็นผู้ตัดสินนักร้อง
ครับ
ผู้ตัดสินนักร้อง
ผู้ใดผ่านบ่ผ่านนี่ลองเบิ่งว่าน้องหมีมันนี่สิผ่านบ่
โอ้นี่
ขอเป็นลำเพิ่น
ศิลปินก็มาแล้ว
นี
เอาสิ่เอาอ่าน้องหมิวใส่ก่อนลำอ่าเป็นก่อนลำซอยเด้อลำซอยทำนองลำเพิ่นเฮาเนี่ยลำลำพอเป็นน้ำจิ้มจักก่อนหนึง
ครับ
นะครับให้อาจารย์แม็กกี้เป่าแคนหลังจากเป่าแคนจบอ่าลำซอยแล้วเดี๋ยวเฮาสิร้องเพลงหรือจะเกริ่นก่อนได้ใส่นั่นจะว่ากันต่อไป
อ่าครับผม
เอา
เป็นขออนุญาตเป็นกอลัมน์ก่อนได้เรื่องแก้วน้ำมาของของเพชรลำเพลินกันละกัน
เออได้ลูก
ขออนุญาตใส่กอนนี้เด้อค่ะ
เออมามาม่วนๆมา
และน่าเหลือเสือเนาะเอาหายกายนางงามเนาะลำคา แนมเบิ่งแขนเบิ่งขาใบหน้างามสะอาดเกลี้ยงคือเสียงเว้าเจ้าโคตา แล้วบ่ได้คือคนบ้านะมาเก่าคือเขาเห็นเออ มานี่เป็นคนงามสิตาวนำปิ่นทองอายสิตาวน้ำปิ่นทองอาย
โอ้
โอ้เกินสุดยอดครับ
เป็นจั่งใดจ้า
เสียง
เข้าคอมเมนต์ก่อนนะคอมเมนต์ก่อนนะ
ถือว่าผ่านอยู่ครับเสียงผ่าน
โอ้ โอ้ผ่านอยู่บ่นี่
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เพิ่งร้องลำเพิ่งหัดร้องหัดลำก็ถือว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ
เออ
โอ้เป็นตาเป็นนางเอกได้บ่นี่
คือว่า เป็นได้เป็นได้ครับ
เออ
ถ้าน้องต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้องอาจจะ
อนาคต
เดี๋ยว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 ยังก่อนยังก่อนยังก่อนยังข้างหน้าก่อน
เป็นนางเอกได้ครับ อนาคตข้างหน้า
โอ้ครับ
ครับ
อ๋อหน้ากดเออเอาเอา
เอ
อนาคตข้างหน้าจะเป็นไปได้ครับนางเอก
อ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาคือคือ
คือบ่
ครับ
คือคือเอาออแม็ก
ครับผม
เอาอ่าให้ออแม็กเป่าแคนเด้อ
ได้ครับ
ให้น้องหมิวเป็นผู้ลำ
นี่เดซัน
โอ้กรรมการก็ได้ครับผู้ตัดสิน
เออผู้ตัดสินเอ่อผู้ตัด commentator
ครับ ให้คอมเมนต์ ครับ
บู
เออเอาโอเคจวดเลย
ย ก่อนได้หลัง
เอาขออนุญาตเป็นกรอ่ะกรในเรื่องแก้วน้ำมาเฮาก็ได้ค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ
อืมม่วนๆครับ
และน่าเหลือเสือเนาะเอาหายกายนางงามเนาะลำคา แนมเบิ่งแขนเบิ่งขาใบหน้างามสะอาดเกลี้ยงคือเสียงเว้าเจ้าโกตา แล้วบ่ได้คือคนบ้าหน้ามาเก่าคือเขาเห็นเออ มานี่เป็นคนงาม สิตาวนำปิ่นทองอายสิตาวนำปิ่นทองอาย
อ๋อ
หึ
เอ้า เสียงน้องเพิ่นคือดีแท้ครับ
เป็นจั่งใดจ้า
ป๊อดเพิ่งนึก
ผ่านบ่
โอ้ขนคิงลุกเลยเพิ่งฟังครั้งแรก
ฮะ
นี่
ขนคิงลุก
เสียงดีครับ
โอ้คอมเมนเตอร์เตอร์มึงดู
ได้ได้ได้ผ่านครับผ่านผ่านเสียงฟุ้งออกฟุ้งดี
ได้อยู่แม่นบ่ โอ้ฟุ้ง
ครับ
โอ้ฟุ้งหยัง
ฟุ้งข้อ
เอาพุ่งมันบ่
เสียงฟุ้งออกเต็ม
โอ้โอ้
ออกเต็มเสียง
เสียงฟุ้งวะนะ
ครับ
โอ้เสียงฟุ้งดีดีโอ
ครับออกเต็มเสียง้เต็มดีดี
เออเอาเอาฟุ้งกับฟุ้ง
ครับ
เออเอาเอาทางนี้แหละอ๋ออ๋อแม็กกี้เลี้ยงได้ล่ะ
ครับผม
เออคอมเมนเตอร์
ก็ถือว่าขนาดว่าน้องบ่เคยบ่เคยลำซอยเดะ
อืม
บ่เคยลำซอยเพราะว่าน่าจะมีพื้นฐานจากการลำเพลงอ่าลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นล่ะ
อืม
สังอ่าวาดทำนองคล้ายๆกัน
อืม
มันก็เลยคันคนคนเสียงจั่งซี้มันสิเป่าง่าย
โอ้
ครับคันคันคันลำจั่งซี้ลำมั่นใจนิดหนึ่งอะมันสิเป่าง่าย
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเทื่อแรกแต่พ่อกับผมก็ได้ยินเด้นี่
แม่นบ่
พ่อผมก็ได้ยินน้องอ่าลำ
ครั้งแรกครับพ่อ
ซุเที่ยก็มีแต่ร้องเนาะ
เทื่อแรก แม่นค่ะมีแต่ลองลองลำก่อนเข้าไปตาม
อืม
อ่าเพลงตลาดนำบ้าน
อืมนี่เป็นก่อนลำเพลินของน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินครับนี่นี่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ครับ
เอาเอาจั่งซี้
ลำถึกแค้นบ่นี่
ครับ
เอาจั่งซี้ต่อไป
อันไหนครับ
เอ่อเดี๋ยว ว่างหันก็ได้ยินเสียงอ่า เป่าใส่ลำเพลินแล้ว
ครับ
บัดนี้เป่าใส่เพลง
เพลงโอ้
อืม
อ่ะเอาก็สิฮู้อยู่ตัวว่าเพลง ดังเพลงใดของเขาเนาะ
โอ้
อื
อื้อฮู้บ่ว่าเพลงใดของเขาอ่ะซิงเกิลใหม่ของเขาอ่ะ
ม โอ้โอ้โอ้ อ๋อคิดออกแล้ว
อ่าคิดออกแล้ว
ปริญอ๋อปริญญาใจ
โอ
แม่น้
ยมันบ่แม่น
มื้อนี้สิมีบ่
มือนั่นค่ะ
<laughs> โอ้ย
มื้อนั้น เออมื้อนั้นครับ
โอ้บ่มีกล่องแถมแทนมาค่ะ
<laughs> นวล โอ้โอ้ยหอน
โอ้นั่นนั่นนั่น
เอ้าเศร้าเฮาแม่
เช็คเช็คเช็ค
จ้า
test test เออลำโพง
เอาอีกยกหนึ่งอ๋อแม็กกี้
ครับผม
มา เป่าใส่เพลงเด้อบัดนี้
ครับ
คือเป่าใส่เพลง
<laughs> ลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งเนาะ
เออ
อันเพลงเพลงกันเพลงเพิ่นนั่นบ่
นั่นละเอาพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ดอก
โอ้เอา
พอเป็นสังเกตสังเกต
นั่น <laughs> เอา
เอา
อืม
เคยมีความฝัน อยากออกรายการไมค์ทองคำ ทุกความจำ ความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีหอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมาร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตาเส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียง เลี้ยงส่งตัวเองเล่าเรียนคนเดียว ดังลมพัดใจแห้งเหี่ยว ย้อนทางเที่ยว เส้นเดิมยังจำ มาเป็นหมอลำ ประจำวงหมอลำเพลิน เอาเสียงแลกเงิน นานฟ้อนสัน แต่ใจสู้ช้ำ อยากเด่นบนเวที อยากมีมาลัยใส่ชุดงามงาม อยากเป็นนางเอกหมอลำ ได้แต่เฝ้าถาม เมื่อนั้นสิมี บ่
อ่า
อ่าโอ้
ปาด
โอ้เวอร์ชันนี้ก็
ฮะเป็นไงจ้ะ
ม่วนอีกแบบครับ
ม่วนบ่เอาคือเข้ากัน
ม่วนม่วน กับแค้นเนาะเขาเขากันกับแค้น
เอ้อ ข้าก็เลียไม่เอาเลย เอาแม่กี้
ครับผม
ปาดตัว
เออ
นักร้องไปยังไงแค้นก็ไปนำจังซั่นแหม
ครับ
โอ
ว่าคันคนร้องจั่งซี้มันสิไปนำง่าย
้ ห่วย
อืม
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่น
คนร้องจังซี่เอาสิไปนำงาน
ไปนำง่าย
คนร้องสิไปนำเจ้าหรือเจ้าสิไปนำคนร้อง
กลับไปนำกันนั่นล่ะ
ติ <laughs> เออโอ้ม่วนแต่ละเนาะ
โอ้ม่วนม่วน
เออ มื้อนั้นสิมีบ่
อันนี้พอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เวอร์ชันใหม่
ครับ
เออ
แบบใส่แค้นเนาะ
ฟัง ฟังใส่แคน
ครับผม
ใส่แค้นใส่บวช
อืม
นี่แหล้วเพิ่นอยู่นำเพิ่นผู้เฮ็ดดนตรีพู้นเดะเพิ่นเฮ็ดม่วน
อืม
อืมอาจารย์อ้นแคนเขียวพู้นเดะผู้เฮ็ดดนตรีอะ
ธรรมดาคือเป็น original มา
แม่นครับ
อันนี้เราก็มาปรับมาแปลงมาเพิ่มเติม
ลองประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์แม่นครับผม
ประยุกต์ใส่ อืมฉะนั้นแล้วก็
โอ้บ่แม่นไปหลายวิวแล้วติฮึ
อืม
ฮอดแสนแล้วเดะเนาะ
แสนกว่าแล้วแสนกว่าแล้ว
โอ้โฮ
เรา
อืม
อันนี้ได้มีเพลงนำเขาบ่นี่
มีท่านได้ออกอยู่อาจารย์
เพลงหยังครับ
มักสาวเล็บครบ
<laughs> ก็ มักสาวเล็บขบ
ครับ
โอ้โพดแล้วโพดแล้ว
ประพันธ์โดยอาจารย์ซ้อ
ฮะ
โอ้โห มักสาวเล็บครบ
โอ้ย ฮะ
ครับ
โอ้
เอามื้อใดสิคลอดก็จั่งว่ากัน
โอ้ครับครับ
เมื่อนั้นสิมีบ่ครั้บ
<laughs> โอ ยเนาะกับมักสาวเล็บขบมอมาคือกัน
ครับผม
เอา เอาเอาแม็กกี้
ครับผม
อยากฟังแคนม่วนๆ ลำเพลิน ให้น้องหมิว ลำใส่แคนจักบาทแหน่
เอาแบบมันก่อนรับเพื่อนเตือนสิเดือนนี้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอาแบบเกินเอาแค่เกินนี่ก็ได้เอา
เอา เอาเกินกับพ่อเนาะ
แม่นครับเพราะว่าให้ให้เพื่อนไปติดตามน้องแบบว่าให้ครับที่มีผู้ใดอยากขอแบบฟังเต็มๆแบบออกดนตรีสดๆมันจังสิม่วน
เอา
นี่
จวด
ครับผม
แล้วพอจะเปิดผ้าม่านดัง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนอกเขินเขินมาเสินกันอยู่ทั้ง หาน ฟอนเสินกัน อยู่ริมเออ หาน
นี่